มหาราชะอุบาสกผู้มีปัญญาพึงปลอบอุบาสกผู้มีปัญญาผู้ป่วยได้รับทุกข์เป็นไข้หนักด้วยธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความเบาใจสี่ประการว่าหนึ่งท่านจงเบาใจเถิดว่าท่านมีความเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหว ในพระพุทธเจ้าว่าเพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองเป็นผู้ถิ่พร้อมด้วยวิชาและข้อปฏิบัติให้ถึงซึ่งวิชาเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีเป็นผู้รู้แจ้ง เป็นผู้สามารถฝึกคนที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกทำสั่งสอนสัตว์ 2. ท่านจงเบาใจเแิดว่า ท่านมีความเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระธรรมว่าพระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคได้ตรัสไว้ดีแล้วเป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติึงเห็นได้ด้วยตนเองเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดการ เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้ 3. ท่านจงเบาใจเถิดว่าท่านมีความเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ ว่าสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วเป็นผู้ปฏิบัติตรงแล้วเป็นผู้ปฏิบัติให้รู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วเป็นผู้ปฏิบัติสมควรแล้วอันได้แก่บุคคลเหล่านี้คือคู่แห่งบุตรสี่คู่นับเรียงตัวบุุษได้แปดบุต นั่นแหละคือสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นสงควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชาเป็นสงควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับเป็นสงควรรับทักกินาเป็นสงที่บุคคลทั่วไปจะพึงทำอัญชลี เป็นสงฆ์ที่เป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้ 4. ท่านจงเบาใจเถิดว่าท่านเป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยสินทนั้งหลายชนิดเป็นที่พอใจของเหล่าอริยเจ้าเป็นสิลที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่า ไม่พล้อยเป็นสินที่เป็นไทยจากตัณหาเป็นสินที่ท่านผู้รู้สันเสริญทิฏฐิไม่ลูบคลำเป็นสินที่เป็นไปพร้อมเพื่อสมาธิดังนี้มหาราชาอุบาสกผู้มีปัญญาครั้นปลอบอุบาสกผู้มีปัญญาผู้ป่วย ได้รับทุก์เป็นไข้หนักด้วยทาเป็นที่ตั้งแห่งความเบาใจสี่ประการนี้แล้วพึงถามอย่างนี้ว่าท่านมีความห่วงใยในมารดาและบิดาอยู่หรือถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าเรายังมีความห่วงใยในมารดา และบิดาอยู่อุบาสบนั้นพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่าท่านผู้เช่นกับเราซึ่งมีความตายเป็นธรรมดาถ้าแม้ท่านจักกระทำความห่วงใยในมารดาและบิดาก็จักตายไปถ้าแม้ท่านจักไม่กระทำ ความห่วงใยในมารดาและบิดาก็จับตายไปเหมือนกันขอท่านจงละความห่วงใยในมารดาและบิดาของท่านเสียเถิดถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าเราละความห่วงใยในมารดาและบิดาของเราแล้ว อุบาสกนั้นพึงถามเขาอย่างนี้ว่าก็ท่านยังมีความห่วงใยในบุตรและภริยาอยู่หรือถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าเรายังมีความห่วงใยในบุตรและภริยาอยู่อุบาสกนั้นพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่าท่านผู้เช่นกับเรา ซึ่งมีความตายเป็นธรรมดาถ้าแม้ท่านจะก,กระทำความห่วงใยในบุตรและภริยาก็จักตายไปถ้าแม้ท่านจะไม่กระทำความห่วงใยในบุตรและภริยาก็จักตายไปเหมือนกันขอท่านจงละความห่วงใยในบุตร และภรรยาของท่านเสียเถิดถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าเราละความห่วงใยในบุตรและภรรยาของเราแล้วอุบาสกนั้นพึงถามเขาอย่างนี้ว่าท่านยังมีความห่วงใยในกรรมคุณห้าอันเป็นของมนุษย์อยู่หรือ ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าเรายังมีความห่งใยในกรรมคุณห้าอันเป็นของมนุษย์อยู่อุบาสกนั้นจึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่าการมอันเป็นทิพย์ยังดีกว่าปราณีตกว่าการมอันเป็นของมนุษย์ขอท่านจงพรากจิตให้ออกจากการมอันเป็นของมนุษย์ แล้วน้อมจิตไปในพวกเทพฉันจาตุมหาราชิกาเถิดถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าจิตของเราออกจากตามอันเป็นของมนุษย์แล้วจิตของเราน้อมไปในพวกเทพฉันจาตุมหาราชิกาแล้วอุบาสกนั้น จึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่าพวกเทพชั้นดาวดึงยังดีกว่าปราณีตกว่าพวกเทพชั้นจาตุมาราชิกาขอท่านจงปราศจกจิตให้ออกจากพวกเทพชั้นจาตุมหาราชิกาแล้วน้อมจิตไปในพวกเทพชั้นดาวดึงเถิด ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าจิตของเราออกจากพวกเทพชั้นจาตุมหาราชิกาแล้วและจิตของเราน้อมไปในพวกเทพชั้นดาวดึงแล้วอุบาสกนั้นพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่าพวกเทพชั้นยามายังดีกว่าประนีตกว่า พวกเทพชั้นดาวดึงพวกเทพชั้นดุสิตยังดีกว่ายังปราณีตกว่าพวกเทพชั้นยามาพวกเทพชั้นปรนิมนิมมานรดียังดีกว่าปราณีตกว่าพวกเทพชันาา้นดุสิตพวกเทพชั้นปรนิมมิตวสวัตตียังดีกว่าปราณีตกว่าพวกเทพ ชั้นนิมมานราดีปลมมโลกยังดีกว่าปราณีตกว่าพวกเทพชันปรนิมมิตาวสวตัตตีขอท่านจงพรากจิตให้ออกจากพวกเทพฉั้นปรนิมมิตาวสวตัตตีแล้วน้อมจิตไปในโลมโลกเถิดถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าจิตของเรา ออกจากพวกเทพชั้นปรณิมมิตรวสวัตตีแล้วและจิตของเราน้อมไปในโปหมโลกแล้วอุบาสกนั้นพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่าท่านผู้มีอายุแม้พปหมโลกก็ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนอย่างนับเนื่องในสักกายะขอท่านจงปราบจิต ให้ออกจากปรมโลกแล้วนำจิตเข้าไปในความดับแห่งสักกายะเถิดถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าจิตของเราออกจากปรมโลกแล้วและเรานำจิตเข้าไปในความดับสักกายะแล้วมหาราชเราไม่กล่าวถึงความต่างอะไรกันของอุบาสก ผู้มีจิตพ้นแล้วอย่างนี้กับภิกขุผู้พ้นแล้วตั้งร้อยปีคือพ้นด้วยวิมุตเหมือนกันดังนี้